สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นจะพามาติดตามกันหน่อยว่าการกินอาหารรสจัดนั้นส่งผลต่อร่างกายอย่างไรบ้างนอกเหนือจากนี้ค่ะก็จะพามาติดตามวิธีการป้องกันโรคกรดไหลย้อนด้วยพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากเพื่อให้ห่างไกลจากโรคและลดการพึ่งพาการใช้ยาเน้นการป้องกันมากกว่าการรักษาและนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่องและมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่นมีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐเอกชนสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คนเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่องทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้วเป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกันนั่นคือแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนแพทย์ดุลยภาพบำบัดและแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัดเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพและสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเองครอบครัวและช่วยเหลือสังคมต่อไป
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส.ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมขาหลายคนมีความรู้สึกว่าอาหารรสจัดคือความอร่อยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เพราะถ้าเกิดกินอาหารแล้วรสไม่จัดแล้วก็ไม่เจริญอาหาร ก็จริงอะค่ะคุณผู้ชมคะแต่ลืมไปหรือไม่ว่าอาหารรสจัดที่ว่านี้เนี่ยทำลายสุขภาพอย่างรุนแรงทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวานจัดเค็มจัดเผ็ดจัด เพราะฉะนั้นในวันนี้ลองมาดูข้อมูลไปด้วยกันค่ะว่าการกินอาหารเผ็ดจัดเนี่ยส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้าง แล้วการกินอาหารรสหวานจัดคือการกินน้ำตาลมากเกินไป จะส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราแบบไหน ไปติดตามข้อมูลไปด้วยกันค่ะ
อาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละมื้อสำหรับหลายคนอาจจะไม่ได้มองถึงผลกระทบต่อสุขภาพที่จะมีตามมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบกินอาหารรสจัด เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าอาหารรสเผ็ดจัดที่ให้โทษกับร่างกายมากกว่าประโยชน์ เพราะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของบางโรคมีอะไรบ้าง ท้องเสีย ในพริกจะมีสารแคปไซซินที่ทำให้เรารู้สึกร้อนจนเราต้องดื่มน้ำมากขึ้นร่างกายก็จะพยายามขับเอาสารแคปไซซินออกจากร่างกายกระเพาะอาหารและลำไส้จึงมีการบีบตัวมากขึ้นเร็วขึ้นลำไส้ใช้เวลาในการดูดซึมสารอาหารน้อยลงเพราะต้องการขับสารแคปไซซินออกให้เร็วที่สุดจึงทำให้เรามักจะมีอาการถ่ายท้องท้องเสียในช่วงเวลาไม่นานนักหลังจากที่เรากินอาหารเผ็ดค่ะ กระเพาะอาหารอักเสบการกินอาหารรสเผ็ดจัดเป็นเวลานานๆอาจจะทำให้เยื่อเมือกบุในกระเพาะอาหารเกิดการอักเสบบวมและแดงได้นอกจากนี้การกินอาหารรสจัดหรือเผ็ดก็ยิ่งไปสร้างกรดที่จะกัดเยื่อบุกระเพาะทำให้ปวดแสบท้องทันทีที่ทานอาหารเผ็ดอีกด้วย โรคลำไส้อักเสบเรื้อรังการกินอาหารเผ็ดจัดเป็นประจำอาจทำร้ายเยื่อบุลำไส้อักเสบและเป็นแผลเกิดการอักเสบเรื้อรังนานเป็นปีๆทำให้มีอาการท้องเสียและปวดท้องเป็นช่วงๆได้ถึงแม้ว่าส่วนมากโรคลำไส้อักเสบเฉียบพลันจะเกิดจากการกินอาหารที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนติดเชื้อไวรัสและมีอาการท้องเสียท้องร่วงร่วมกับปวดท้องอย่างรุนแรงแต่การกินเผ็ดจัดอาจจะเพิ่มอาการอักเสบให้กับเยื่อบุลำไส้เพิ่มมากขึ้นไปอีกและอาจจะเสี่ยงมะเร็งลำไส้ในอนาคตได้นั่นเองค่ะ กรดไหลย้อนคือภาวะที่น้ำย่อยจากกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารทำให้มีอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอกและลิ้นปี่เกิดได้ทั้งจากมีกรดเกินในกระเพาะอาหารจนไหลย้อนขึ้นมาและหูรูดของหลอดอาหารส่วนปลายทำงานผิดปกติดังนั้นผู้ที่เป็นกรดไหลย้อนจึงควรจะหลีกเลี่ยงอาหารทุกชนิดที่ทำให้เกิดกรดทั้งอาหารรสเผ็ดรสเปรี้ยวไปจนถึงอาหารที่มีแก๊สมากเพราะจะยิ่งทำให้เกิดกรดและไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนและถ้าหากมีอาการกรดไหลย้อนเรื้อรังก็อาจต้องรักษาด้วยการผ่าตัดหูรูดหลอดอาหารเพื่อป้องกันการพัฒนาของโรคไปเป็นมะเร็งหลอดอาหารในอนาคตค่ะ เราสามารถกินเผ็ดไม่ให้เป็นโรคได้ดังนี้นะคะคือเริ่มต้นจากพยายามไม่กินรสเผ็ดจัดจนเกินไปและไม่กินอาหารเผ็ดทุกมื้อเราควรต้องสลับเลือกอาหารรสชาติอื่นๆบ้างค่ะถ้าหากว่ากินพริกหรือเครื่องปรุงอื่นๆที่มีรสเผ็ดแล้วรู้สึกทรมานแสบปากแสบท้องก็ควรต้องหยุดกินแล้วดื่มน้ำตามเพื่อลดอาการระคายเคืองจากพริกที่อาจเกิดขึ้นในระบบทางเดินอาหารและกระเพาะอาหารได้ หญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วยโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารเช่นกระเพาะอาหารอักเสบลำไส้อักเสบท้องเสียท้องร่วงอาหารเป็นพิษไม่ควรกินเผ็ดนะคะเพราะอาจทำให้อาการของโรคนั้นแย่ลงผู้ป่วยที่มีไข้เพิ่งผ่าตัดก็ควรต้องงดกินอาหารเผ็ดชั่วคราวค่ะ สำหรับคนที่ติดหวานหรือกินน้ำตาลมากเกินไปก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าได้ด้วยเช่นเดียวกันน้ำตาลที่มากเกินไปถือเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้นค่ะองค์การอนามัยโลกหรือ WHO จึงแนะนำให้ผู้ใหญ่และเด็กบริโภคน้ำตาลไม่เกิน 6 ช้อนชาหรือ 24 กรัมต่อวัน อย่างไรก็ตามบางคนกลับบริโภคน้ำตาลเกินมาตรฐานของกรมอนามัยโลกไปมากโดยอาจบริโภคสูงสุดถึง 20 ช้อนชาต่อวันคนวัยทำงานจะเป็นคนกลุ่มหลักที่บริโภคน้ำตาลในปริมาณมากเนื่องจากมีศักยภาพในการใช้จ่ายด้วยตนเองและลักษณะการทำงานในปัจจุบันก็ยังเอื้อต่อการกินอาหารและเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาลเข้าไปซึ่งเครื่องดื่มและน้ำผลไม้เติมน้ำตาลอย่างน้ำอัดลมน้ำหวานกาแฟหรือชานมไข่มุกถือเป็นแหล่งที่มาของน้ำตาลในอันดับต้นๆโดยปริมาณน้ำตาลที่ใช้กับอุตสาหกรรมเครื่องดื่มนั้นนับวันสูงที่สุดในบรรดาน้ำตาลที่ถูกบริโภคทางอ้อมค่ะ การบริโภคน้ำตาลที่ถูกเติมในอาหารหรือเครื่องดื่มมากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพดังนี้ค่ะน้ำหนักเพิ่มหลังบริโภคน้ำตาลในปริมาณสูงร่างกายจะมีการเปลี่ยนน้ำตาลที่ได้รับมากเกินความต้องการแล้วไปสะสมกลายเป็นไขมันซึ่งอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจนเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนขณะที่น้ำตาลฟรุกโตสที่มักจะถูกนำไปเติมในเครื่องดื่มอย่างน้ำอัดลมหรือน้ำผลไม้ก็อาจจะไปยับยั้งการตอบสนองต่อฮอร์โมนเลปตินภายในร่างกายซึ่งมีคุณสมบัติช่วยควบคุมความรู้สึกหิวและทำให้รู้สึกอิ่มดังนั้นการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลฟรุกโตสจึงอาจทำให้รู้สึกหิวบ่อยกว่าปกติและนำไปสู่การกินในปริมาณที่มากขึ้นได้นอกจากนี้ก็ยังมีงานวิจัยที่พบว่าการบริโภคเครื่องดื่มเติมน้ำตาลทำให้เกิดการสะสมของไขมันในช่องท้องซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคเบาหวานและโรคหัวใจอีกด้วยค่ะ ระดับพลังงานแปรปรวนหลังจากที่กินของหวานๆคนเรามักจะรู้สึกกระฉับกระเฉงมากกว่าปกตินะคะนั่นก็สืบเนื่องจากการบริโภคน้ำตาลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดและปริมาณฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นซึ่งก็ส่งผลทำให้ระดับพลังงานเพิ่มขึ้นตามไปด้วยอย่างไรก็ตามความรู้สึกดังกล่าวมักจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเนื่องจากว่าหลังจากนั้นค่ะระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลงอย่างรวดเร็วโดยระดับน้ำตาลที่ผันผวนนี้อาจทำให้ระดับพลังงานของร่างกายแปรปรวนส่งผลทำให้รู้สึกเหนื่อยหรืออ่อนเพลียตามมานั่นเองเสี่ยงต่อการเกิดสิว การกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้นและเพิ่มการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินทำให้ฮอร์โมนแอนโดรเจนถูกหลั่งออกมามากขึ้นผิวหนังผลิตน้ำมันมากขึ้นและเสี่ยงเกิดการอักเสบมากขึ้นซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุที่อาจก่อให้เกิดสิวได้ค่ะ หน้าแก่ก่อนวัย อาหารหรือเครื่องดื่มเติมน้ำตาล อาจจะก่อให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้ เพราะการกินอาหารประเภทนี้ในปริมาณมากเป็นประจำ จะส่งผลทำให้ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง เมื่อโมเลกุลของน้ำตาลเข้าไปจับกับโปรตีน จะก่อให้เกิดสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า AGE ซึ่งสามารถทำลายคอลลาเจนและอีลาสตินในผิว ส่งผลทำให้ผิวหนังหย่อนคล้อย เกิดริ้วรอยและจุดด่างดำตามมาได้นั่นเองค่ะ เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวาน ถ้าหากกินน้ำตาลมากๆติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจจะก่อให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งอินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้สมดุล เมื่อผู้ป่วยมีระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ก็จะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานมากกว่าปกติ เสี่ยงไขมันพอกตับ น้ำตาลฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่ผู้ผลิตมักจะเติมลงไปในเครื่องดื่ม ซึ่งแตกต่างจากน้ำตาลกลูโคสและน้ำตาลชนิดอื่นๆค่ะ เพราะฟรุกโตสนั้นไม่ให้พลังงานแก่กล้ามเนื้อและสมอง แต่จะถูกลำเลียงไปยังตับเพื่อย่อยสลาย ฟรุกโตสส่วนหนึ่งจะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะสะสมเป็นไกลโคเจน หรือไขมันพอกอยู่ที่ตับ หากมีการสะสมดังกล่าวในปริมาณมาก ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคไขมันพอกตับได้ด้วยเช่นเดียวกันเสี่ยงมะเร็ง การกินอาหารและเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาล อาจจะก่อให้เกิดโรคอ้วน ภาวะดื้ออินซูลิน และการอักเสบตามอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ซึ่งปัญหาสุขภาพที่ว่ามานี้อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็งได้ มีงานวิจัยหนึ่งศึกษาความเกี่ยวข้อง ระหว่างการบริโภคน้ำตาลกับการเกิดโรคมะเร็ง ในกลุ่มตัวอย่าง 430,000 ราย และพบว่าการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่เติมน้ำตาล จะมีส่วนเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งเยื่อหุ้มปอด และมะเร็งลำไส้เล็กค่ะ โดยทั่วไปผู้ใหญ่และเด็กไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชาต่อวันนะคะ ถ้าหากต้องการลดปริมาณการบริโภคน้ำตาล สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำง่ายๆได้ดังนี้ค่ะ หันมาดื่มน้ำเปล่า หรือโซดาเปล่าแทนน้ำอัดลม น้ำหวาน หรือน้ำผลไม้ กินผลไม้สดแทนการดื่มน้ำผลไม้ หรือน้ำผลไม้ปั่นที่เติมน้ำตาล หรือสารให้ความหวานสังเคราะห์ ดื่มกาแฟดำ หรือหากต้องการความหวานก็อาจใช้สารทดแทนความหวานแทนน้ำตาล เลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่ไม่เติมน้ำตาลและสารปรุงแต่งรสหรือกลิ่นสังเคราะห์ โดยอาจจะกินคู่กับผลไม้สดหรือผลไม้แช่แข็ง ใช้น้ำมันมะกอกและน้ำส้มสายชูเป็นน้ำสลัดแทนน้ำสลัดที่มักใส่น้ำตาล เลือกใช้ซอสปรุงรสหรือครีมปรุงแต่งอาหาร อย่างซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือเนยถั่วที่ไม่เติมน้ำตาล หลีกเลี่ยงขนมหวานแล้วหันมากินของว่างที่ดีต่อสุขภาพ และไม่เติมน้ำตาลแทน เช่นของว่างที่ทำจากถั่วหรือเมล็ดพืช ถั่วอบที่ไม่เติมน้ำตาลหรือเกลือ และดาร์กช็อกโกแลตเป็นต้น แต่ควรจะกินแต่พอดีในปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ อ่านฉลากโภชนาการทุกครั้งก่อนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารทุกชนิด โดยควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลเกิน 15 กรัม หรือ 3 ช้อนชา กรณีที่หลีกเลี่ยงการกินขนมหวานไม่ได้ ให้กินของหวานควบคู่ไปกับธัญพืชที่มีเส้นใยอาหารสูง เช่น กินน้ำแข็งใส หรือหวานเย็นกับลูกเดือย ถั่วแดง ถั่วเขียว ข้าวโพด เป็นต้น เพราะเส้นใยอาหารอาจช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย ทำให้อิ่มท้องนานขึ้น และช่วยลดความอยากของหวานได้ค่ะ
เข้าใจจริงๆเลยนะคะว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆสำหรับการปรับรสชาติอาหารจากอาหารรสจัดเป็นรสชาติอาหารที่อ่อนลงมาเพราะอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่เจริญอาหารกินอะไรก็ไม่อร่อยแต่อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคะต้องนึกถึงอยู่เสมอเลยนะคะว่าการกินอาหารรสจัดถึงแม้ว่าจะถูกปากแต่ไม่ถูกใจอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายดังนั้นค่อยๆลองปรับกันดูนะคะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีป้องกันอาการกรดไหลย้อนบ้างสักครู่เดียวค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรกธอส.ธอส.ย่อมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
คนโชคร้าย
คุณอย่าไปจริงจังกับเรื่องที่คุยในบาร์ได้ไหม
ยังไงก็โชคร้าย
เราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยวสิ และยิ่งสามตัวแม่อับโชคมาเจอกัน
มันไหม้อยู่สินะคะ เราแย่แล้วค่ะ
พลังไว้ป่วงจึงยิ่งทวีคูณ
โชคไม่เข้าข้างขนาดนี้ หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
แต่พลังลบกำลังจะเป็นพลังเลิศ เมื่อได้สายมูเข้ามาช่วย
ถ้าผองเพื่อนร่วมแรงร่วมใจกัน
บางทีมันอาจจะเกิดเรื่องดีๆขึ้นก็ได้
เธอไม่ใช่ a lucky girl แล้ว สามสาวอับโชค ทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ 21 นาฬิกาที่ True Asian More True Visions ช่อง 120 และ 239 ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทย ได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาเจาะลึกทำความรู้จักกันอีกรอบหนึ่งของอาการกรดไหลย้อนที่เป็นโรคซึ่งคนในยุคปัจจุบันนี้เป็นกันมากเหลือเกินสืบเนื่องมาจากพฤติกรรมทั้งการกินและการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะอาการของโรคนั่นคือจะรู้สึกแสบร้อนที่บริเวณลิ้นปี่บางคนที่จะลามมาจนถึงหน้าอกแล้วก็ขึ้นมาถึงลำคอหลังจากที่กินอาหารมื้อหนักแล้วจะมีการเรอเปรี้ยวร่วมด้วยนะคะเรามาดูในรายละเอียดสาเหตุของการเกิดโรคและวิธีป้องกันไปด้วยกันค่ะ โรคกรดไหลย้อนคืออะไร โรคกรดไหลย้อนเป็นภาวะที่เกิดจากน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ซึ่งอาจเป็นกรดหรือด่างก็ได้ไหลย้อนขึ้นมาในหลอดอาหาร น้ำย่อยเหล่านี้อาจทำให้เกิดการระคายเคืองของหลอดอาหาร จนทำให้เกิดอาการหรือภาวะแทรกซ้อนที่รบกวนคุณภาพชีวิตตามที่ทราบกันดีนะคะว่าโรคกรดไหลย้อนมักจะพบในผู้ที่ทำงานออฟฟิศเนื่องมาจากพฤติกรรมในการรับประทานอาหารไม่เพียงแต่โรคเท่านั้นค่ะกรดไหลย้อนสามารถพบได้ในทุกกลุ่มอายุเป็นโรคใกล้ตัวที่ใครๆก็เป็นได้ผู้ที่มีพฤติกรรมเหล่านี้จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นกรดไหลย้อนค่ะไม่ว่าจะเป็นรับประทานอาหารไม่เป็นเวลารับประทานแล้วนอนทันทีชอบรับประทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเป็นประจำดื่มสุราน้ำอัดลมสูบบุหรี่ผู้หญิงตั้งครรภ์มีน้ำหนักเกินมาตรฐานหรือโรคอ้วนผู้ป่วยโรคเบาหวานผู้ป่วยโรคผิวหนังแข็งรับประทานยาบางชนิดเช่นยาลดความดันโลหิตสูงบางชนิดยาแก้โรคซึมเศร้าเป็นต้น สำหรับอาการที่พบบ่อยของคนโรคกรดไหลย้อนจะมีอาการหลักๆ4อย่างด้วยกันรวมไปถึงอาการอื่นๆที่อาจจะคาดไม่ถึงด้วยนะคะแสบร้อนที่บริเวณกลางหน้าอกมักจะเกิดอาการหลังจากที่รับประทานอาหารที่มีอาการแย่ลงในเวลากลางคืนเรอเปรี้ยวหรือรับรสเปรี้ยวรสขมในปากและลำคอสำรอกน้ำย่อยหรือเศษอาหารขึ้นมาในปากและลำคออาการอื่นๆก็เช่นคลื่นไส้ รู้สึกจุกแน่นในลำคอ กลืนลำบาก หรือเจ็บแน่นหน้าอก โดยไม่ได้มีสาเหตุมาจากโรคหัวใจและโรคในระบบอื่นๆ ผู้ป่วยโรคกรดไหลย้อนอาจจะยังพบอาการผิดปกติในระบบอื่นๆร่วมด้วย ได้แก่ไอเรื้อรัง กล่องเสียงอักเสบ เสียงแหบ กระตุ้นให้อาการหอบหืดแย่ลง นอกจากนี้ผู้ป่วยโรคกรดไหลย้อนส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการไม่รุนแรง สามารถรักษาด้วยตนเองได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการกินยาสามัญที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ หรือร้านขายยาทั่วไปตามคำแนะนำของแพทย์และเภสัชกรค่ะแต่อย่างไรก็ตามในผู้ป่วยบางรายที่มีอาการรุนแรง หรือมีอาการสัญญาณเตือนของโรคร้ายอื่นๆ ที่มีอาการคล้ายๆกันกับโรคกรดไหลย้อน ก็เช่นมะเร็ง ควรต้องรีบทำการปรึกษาแพทย์ แล้วเมื่อไหร่ที่ต้องไปปรึกษาแพทย์ ผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บหน้าอก โดยเฉพาะในกรณีที่มีอาการเหนื่อย หอบ หายใจลำบาก หรือมีอาการเจ็บหน้าอกแล้วร้าวมาที่กรามหรือแขน อาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ควรต้องรีบพบแพทย์ทันที ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการอื่นๆของโรคกรดไหลย้อนที่มีอาการรุนแรง เป็นซ้ำอยู่บ่อยๆ หรือกินยามานานเกิน 2 สัปดาห์แต่อาการไม่ดีขึ้น รวมถึงมีอาการสัญญาณเตือน เช่น อาเจียนแล้วมีเลือดปน กลืนอาหารลำบาก หรือกลืนแล้วเจ็บ น้ำหนักลด คลำได้ก้อนที่บริเวณลำคอ ควรต้องรีบพบแพทย์ค่ะ ส่วนการรักษาโรคกรดไหลย้อนในเบื้องต้นแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ได้แก่ 1. การรักษาด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการดำเนินชีวิตประจำวัน ได้แก่หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นอาการ เช่น อาหารที่มีส่วนประกอบของไขมันสูง ชา กาแฟ งดดื่มแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารอย่างน้อย 3 ชั่วโมงก่อนนอน พยายามลดน้ำหนักถ้าเกิดน้ำหนักเกิน และหลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้าที่คับ หรือรัดแน่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณรอบเอว 2. การรักษาด้วยยา เราควรต้องใช้ยาเพื่อการรักษาโรคกรดไหลย้อนภายใต้คำแนะนำของแพทย์ และเภสัชกรสำหรับยาที่แพทย์นิยมใช้ในการรักษาโรคกรดไหลย้อนจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ได้แก่ ยาในกลุ่มแอลจิเนตจะมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ ออกฤทธิ์ในการลดกรด และสร้างชั้นเจลเพื่อลดการไหลย้อนของกรดเกินในกระเพาะอาหาร นอกจากนี้ยายังออกฤทธิ์เร็วในการบรรเทาอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอกได้ดีกว่ายากลุ่มอื่นๆ และสามารถใช้ได้กับแม่ตั้งครรภ์รวมถึงคุณแม่ที่ให้นมบุตร ด้วยประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการและความปลอดภัย จึงอาจใช้เป็นยาในการรักษาเบื้องต้นแก่ผู้ป่วยแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากยากลุ่มนี้ไม่ได้ออกฤทธิ์โดยตรงในการยับยั้งการหลั่งกรด จึงอาจมีประสิทธิภาพที่ไม่เพียงพอที่จะใช้เป็นยาชนิดเดียวในการรักษา กรณีที่ผู้ป่วยมีอาการกรดไหลย้อนที่รุนแรง เช่น ผู้ป่วยที่มีหลอดอาหารอักเสบร่วมด้วย ยาในกลุ่ม proton pump inhibitor เป็นยาชนิดเม็ดออกฤทธิ์โดยตรงในการยับยั้งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารทำให้ยามีประสิทธิภาพในการลดกรดได้ดีกว่ายากลุ่ม alginate แต่การใช้ยาในกลุ่มนี้ควรต้องใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดค่ะเพราะว่ายาอาจจะส่งผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยในระยะยาวได้นอกจากนี้ก็ไม่แนะนำให้ใช้เป็นยารักษาโรคกรดไหลย้อนตัวแรกกับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ โรคกรดไหลย้อนถ้าเกิดปล่อยไว้ไม่ทำการรักษาจนกลายเป็นภาวะเรื้อรังจะส่งผลทำให้เกิดแผลและรุนแรงจนหลอดอาหารตีบและอาจจะร้ายแรงจนทำให้เกิดความเสี่ยงเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้เนื่องจากหลอดอาหารส่วนปลายมีการสัมผัสกับกรดมากเกินไปดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โรคลุกลามและเรื้อรังถ้าหากมีอาการดังกล่าวควรต้องรีบไปรับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินอาหารและตับเพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้องต่อไปนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะในเมื่อเราทราบข้อมูลแล้วว่ากรดไหลย้อนส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมทั้งการกินและการใช้ชีวิตประจำวันดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินและการใช้ชีวิตประจำวันจะได้เป็นการรักษาตั้งแต่ต้นทางนั่นเองแล้วนอกเหนือจากนี้อย่าปล่อยให้เรื้อรังเป็นอันขาดค่ะเพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบรุนแรงมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทำให้เกิดแผลขึ้นบริเวณหลอดอาหารแล้วถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้คุณผู้ชมคะแผลที่ว่านี้อาจจะกลายเป็นมะเร็งหลอดอาหารก็เป็นได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติอาการตามที่เรียนให้ทราบไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจรับวินิจฉัยและให้การรักษาอย่างถูกต้องจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะข้อมูลสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้ผ่านทางหลากหลายช่องทางของรายการเราค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 ติดตามรายการคนหลังข่าวได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 น.ถึง 15 น.30 น.วันนี้นันและทีมงานทุกคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ